โอ้ย ถือกล้องมานิ่งเลยนะครับแม่พี่วันนี้หนาวมากนะครับหนาวมาก โอ้บาทนี่ ไปมาคัดนะครับโอ้โหบรรยากาศ เฮ้ยดึกให้พี่ลงดึกให้เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีแม่พี่นะครับ วันนี้ก็ กินแนวเฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่นครับคนอ้วนครับ นะครับปาลีกับปลาแขกมาแล้วนะครับ คนอ้วนก็
อะไรอ้วน
<laughs> เด้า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 
เขาบอกมาถอกมาถอกมาถอก
โอ้โห
มาถอกมาถอก
โอ้ย
มาถอกมาถอก
ถือกล้องมานิ่งเลยนะครับแม่พี่วันนี้หนาวมากนะครับหนาวมาก เด้าเด้าเด้า
บนสูงกว่าน้ำกด
โอ้นะครับ
บนสูง
โอ้โหกินของโปรดครับกินของโปรดนะครับ แซ่บหลายครับแซ่บหลาย เครื่องเวลาเพิ่นยำไหม หนาวถือกล้องมานิ่งเลย ถือกล้องมานิ่งเลย ดื้อยังไงเป็นทุเรียนครับทุเรียนครับ โอ้โห
จริงๆที่ใส่
ครับครับ
ถอยประมาณโอ้ยไข่ดีจีนี่
นั่นน่ะ
ฮึบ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 บนสูง
ฮึบฮึบฮึบ
มาเถาะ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 
ดูนะครับ
2 เม็ด
รอยืนกินครับยืนรอกินทุเรียนครับ
ครับรอกันจับจับดีๆจับดีๆครับ
ครับรอครับรออย่าเพิ่งน้องดาว
แม่แต๋วก็ไว้ลูกสาวสิ
ปึ๊บปึ๊บยึบดูนะครับดูนะครับ โอ้โหดูครับดูครับโอ้โหทุเรียนนะโอ้โห ทุเรียนคำใหญ่ๆนะครับผม
ครับสวย
หมดแล้ว
ครับยังครับ
โอ้โห พอ หล่อได้แค่นี้ใช่ไหมมันหมดแล้วลูกหมดแล้ว ทิ้งหมดแล้ว
เรียบร้อยครับหมดเรียบร้อย เอาเอา
ไปกับพ่อเลินก่อน
เอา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 
ไป
อะไรงอนนะ ทุเรียนหมดเร็วเกินนะครับน้องดาวครับจะเดินตามไปเอาทุเรียนครับ
มันหมดแล้วครับเดี๋ยวกินอย่างอื่นหมดของอื่นจะแย่เลยในกล่องนู่นน่ะ มีอีก
<laughs> หนาวมากครับ เอ๊บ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  เดายังเด็กกับบอลลูด เฮ้ยดูครับพุงเดาครับเดาค่อยๆเขาเอิ้นเดาค่อยๆครับ เดาค่อยๆเฮ้ยเอ๊บเอ๊บเอ๊บ <laughs> เออครับ มีความสุขนะครับ วันนี้ครับ โอ้โหเพิ่งไปแขกเอาองุ่นมาโอ้บาทนี่ อันนี้มาคัดนะครับโอ้โห องุ่น <laughs> โอ้
ใส่ปากคน
เดี๋ยวเบิดเลย ทีเดียวเบิดเลยอ้วน
เสียฟางไหมลูก
เบิดเลย
เสียฟาง เสียฟางในหลัง เอาใส่ปากพี่แจ๊คตกใส่ปาก
โอ้ดูครับดูครับ
หลานทนุถนอมผู้ใหญ่เฮียปาก
เนี่ยมันเหี่ยปาก
กินคนละคำด้วยนะ
กินพวงละคำครับโอ้โห
ขายสังขายสัง เอามั้งให้กินแอปเปิ้ลนะ ราคาก็เดี๋ยวป้ามาให้
มาเลย มาลงมา
โอ้โหดูครับ อันนี้เฮียหย่อนเฮียปากนะครับแม่ซี่ สองพวงนะครับ
มา
ถือใจเพื่อนหลายครับถือใจเพื่อนหลายครับโอ้โห ค่ายคือค่ายซ่านอ่อยเลยว่ะ
เอ้า มันกลาง
มันเป็นกลางของอัน กลางขององุ่นนะพวงองุ่นนะครับ ก็เลยน้องดาวกับค่ายออกครับเก่งคักครับฉลาดครับ
ฮึบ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 
อึบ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  เขย่าหัวเขย่าหัว เออเออเออเฮ้ยรักเกิบนี่ล่ะ
ฮึบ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 
ฮึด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  เต้นนั้นนี้พอครับเต้นนั้นนี้พอครับ เฮ้ยครับ เฮ้ยดูดูดูสายตูดสายตูด เดาเดาเดาเออเออเออสายตูดเออเออ มีทุกท่าครับมีทุกท่าครับผมนะน้องดาวบอกนะ มานะครับ บักแอปเปิลครับบักแอปเปิล นะครับแอปเปิลนะครับโอ้ กินดีอยู่ดีนะน้องดาว
ซี่บ่ได้ไปแห้งงานดอก อ่ะ
<laughs> ไปแล้วนะครับแม่ซีครับ ไปแล้ว ดูครับบรรยากาศ เฮ้ยดึกให้พี่ลงดึกให้เอ้ย โอ้แต่พ่อพี่ลงมาอ่านเครียดน้องยังจ้าเนาะ เครียดแล้วเครียดแล้วครับเครียดแล้วครับพี่ลงกัน
พี่ลงจัดการน้องเลย
พี่หลงเดือมากไกลๆนะครับ
เอานี่เอา
ดูเสื้อพี่หลงครับเท่ไหมครับแม่เสียบนี่เสื้อพายดาวมงคลครับ พี่หลงครับเสื้อพี่หลงครับ
เอาจ้าก่อนจ้าพี่โอ้ยพ่อแม่ในกอดมือที่จ้าจ้าโอ้อยากแกล้งโอ้ย มา เร็วๆนุ่มนุด คนอย่างจัง
ไปว่าสอนให้จ่าบ่จ่าโอ้ขึ้นท้ายครับสุดท้ายโอ้ย
เอาเร็วๆ
โอ้ยเนาะจ่าเอ้ย นี่บ่โดนได้ต่อทันอีก เอาลงเลยแล้ว
นักเลงของแท้เนาะ
ไม่กินอีก
บ่สนครับเดี๋ยวเบิดก่อนนี่ยางมากเบิดก่อนนี่ยางมาขอดิ
เขาได้ก็บ่ให้ดอกบอกสวัสดีว่าสวัสดีอ่ะ
โอ้นะครับ เอ็งบ่จ่าเลยจับกัน
มันใช่
เฮียก็เอา พอแล้วต้องกินหลาย จ่ากับว่าจ่าเอ้ยก็ยาก จมแล้วจันจ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ลงไปจัดการ
เฮ้ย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 
ลง
เออครับขนมเฮียนะแม่จันเจ้าบอกครับออนใหม่ครับออนใหม่ เอ้ยครับน้องจันเจ้าครับ แหนใหม่
เจ้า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 
อย่าจับกล้องอย่าจับกล้องโอ้ยน่าจับกล้องอีกแล้ว
ยางแซ่บ ยางหวาน
กิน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 ทุกอย่างครับ
แนม ยางแซ่บเลยว่าหวานก็หวาน หมดยัง
เนี่ยดูตรงขาดิ เนี่ย
ข้อกับพ่อเบิ่งข้อเน่จักสั้น
ตรงข้อเนาะ หุ่นครับหุ่นนี้เหมือนพี่ดาวนะครับ
ไอ้หมูไอ้ท่านร่องน่ะไอ้ยกเต็กละผ้าอัน คนใหญ่ๆมากน่ะที่มาเบิ่งมื้อน่ะ รับแขกดีเพิ่นก็ว่าอู้มันอ้วนนะนี่แสดงว่าน้ำนมแม่มันดีมากเลยนะเพิ่นว่า เพิ่นก็แลนไปหยอกคนนั้นแลนไปหยอกคนนี้บ่ยอมไปหาแม่เนาะ
ครับ ขั้นเขียวขั้นเขียวครับไปไหนไปไหน มานี่เลย ขั้นเขียว มานี่ข้าว เดี๋ยวให้แม่ซีดูเนียงหน่อยเนาะเดี๋ยวจะจับกล้องอีกแล้วจะจับกล้องอีกแล้ว ดูเนี่ยดูเนียงเนี่ยดูเนี่ยครับแม่ซีครับโอ้โหหลายชั้นโอ้โห แล้วก็มองขานี่ครับแม่ซีเป็นคือหนัง
สองมือแรก
เอียงเนี่ยครับ นะครับดูตรงขาครับโอ้โห
อะไรไอ้อะมันบ่เท่าไรเด้หมูแม่ไข่บ่
ขาหลังนะครับโอ้นะครับ
ต้องกำลังกินของ
ไหนยกล้อเบิ้งยกล้อเบิ้งเฮ็ดได้บ่
อุ่นยังสิเศร้า
ยกล้อเบิ้งยกล้อเบิ้งเอา ยกล้อเบิ้งเอา เอายกล้อเบิ้งเอาบ่เฮ็ดดอก คนบอกยังบ่เฮ็ดจักอย่าง
เรียนมาดิเอ้ย
<laughs> เอาอุ้ย
เรียนแม่แป้ง
มาพี่เอากินบ่ลูก
บาทนี่
กินทุเรียนบ่
ไอ้แม่แป้งเนี่ยกินบอกแม่อันนั้นอะไรที่เบตอะไรนั่น แดงที่เบตก็องุ่นแล้วยางละน้อยแล้ว
คุณเจ้าของก็แนมหนาว
ดูนะพี่ดาวอยู่นู่นครับ
สวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
นะครับซ้อมนะครับฝึกซ้อมสอนให้น้องเพชรเจ้านะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะ
กินทุเรียน
เอาปื้มไทยอยู่พอดีพอเลิ่นเข้าไปข้างในให้แม่แป้งอันนึง
นี่หยังเฮ้ย รุดมือเหรอเอา
แม่ก็อยากก่อนนะพ่อ
พอแล้วน้องกินได้ซ้ำนั่นแหละ
คำหนึ่งสองคำไม่กินหลาย
กินอีกแล้ว
กินอีกแล้ว
โอ้ดูขาดิ
ขาบ่องหลังไงเห็นบ่
ขาไปสั่นเลย
น่ะไว้ตรงข้างหลังเห็นไหม เป็นหนังเลย
ผู้ใดกระท่วงแต่นั่งนั่งออกคุณจะดี
เนี่ย
คุณคือพอเลิ่นอย่างดี
เอาฟางจับดูดิเนี่ยดูเนี่ย
เอานี่ไปให้แม่แป้งให้พี่เดือนสร้างน้องไทยอยู่
จริงๆเป็นแบบนี่เลย
โอ้ยก็ให้สร้างกินก็ไม่ได้คนกิน
เนี่ย เอา
ถือไว้เบิ้งแม่แต่ไว้แม่แป้ง
โอ้ไปแล้วครับ ให้นะให้แม่แป้งนะครับผม
โอ้ยอยากกิน
นี่อันมูแบบว่าสั่งเป็นกิโลแบบมีแต่เนื้อสั่งพวกนี้เลยเลย
มันหอม
อ่ะ
เอ๊ะหยุดสิอ่ะ
เหยียบติ
น้อง
ขาหลังขาหลัง
ทางเขา
นี่นะครับทุเรียนให้แม่แป้งนะครับผม
เป็นอย่างจะขาหลังไหวแต่ฮื้อตัวน้อยๆนี่
เออ
ส้นส้นส้นเฮ้ยส้น
คอ
ไม่อยากกิน
ไปบัดนี้ของพี่เดือน
ดูแม่แป้ง
ไปพี่เดือนนะ
คือสีหวานเนาะแม่แป้งเนาะ
ผู้บุกยางไงเนาะ
นี่นะครับ นี่ของพี่เดือนนะครับนี่ของพี่เดือนนะครับเดี๋ยวให้พ่อเลินเอาไปให้นะครับ
เอานี่ ให้แม่แต๋วได้หลายใบก็ แป้งให้แม่แต๋วได้หลายใบก็เก่าเด้อจังจะได้กินหลายกว่านี้
เอาไปคนละสมีก่อนนะ
อย่างอีก มาเคลียร์หลังมาดิ
มันอยากว่ามันอยาก
ยังไม่คิดเนี่ย
มันอยาก
เธอเป็นใคร จับฉันมาทำไม
เราเอามาให้พี่เดือนนะครับผม
เธอต้องการอะไร
<coughs> ช่วงนี้อากาศหนาวมากนะครับ พี่เดือนก็ได้มาอาบแดดครับรับไออุ่นนะครับผมเพราะวันนี้หนาวแบบ หนาวมากๆครับหนาวควันออกปากครับ กินทุเรียนกันนะแม่สิ
เอา
เอา
มันดมกินอยู่เอา
เจอน้อยเจอน้อยเอาดมเบิ้งดมเบิ้ง มักบอ
เอา ครับ ครับวัดวัดวัดเออวัดเออเอา เดี๋ยว
กินอีกครับกินอีก
เอา
ครับเรียบร้อยครับ นี่อีกครับแม่ซี ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมโอ้โหลมแรงมากหนาวมากครับ